พอจะมีร้านไหนรับฟาร์มเพชรบ้างไหมเนี่ย มีสิที่รักมีอยู่ร้านหนึ่ง เฮ้ย จริงเหรออ้วน ร้านอะไรอย่างงั้นเหรอ นี่เลย เขาขอแนะนำร้าน DevilNoob Shop บริการรับฟาร์มเพชร map Anime Adventure และยังมีบริการรับฟาร์ม map ดังๆ อย่าง Project Slayers All Star Tower Defense Anime Fighter และรับฟาร์มจิ๊กซอว์และเงินอย่าง map Anime World Tower Defense อีกด้วย ยังไม่พอเท่านั้นยังมีบริการรับซื้อ ID ของทาง map Anime Adventures ในราคาร้อน ปลอดภัย 100%จากทางบริการร้าน DevilNoob Shop อีกด้วย และตอนนี้ทางร้าน DevilNoob Shop ยังมีบริการรับเติม Robux แท้ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยแน่นอนในระบบ ID Pass แต่ทุกคนอย่าลืมไปทำให้เป็นแมวแดงก่อนเพื่อความรวดเร็วในการเติมด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจบริการลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะผม
โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะของทางเกม Roblox นะคะ อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Anime Adventures กันอีกแล้วนั่นเองนะสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
อะฮิอะฮิอะฮิ
อ่ะใช่แล้วค่ะทุกคนก็มาอยู่ในส่วนของไอ้เจ้าตัวเกม Anime Adventures กันอีกแล้วนั่นเอง ซึ่งในส่วนของคลิปที่แล้วเนี่ย ได้ทำการสุ่มหาตัวละครที่มีชื่อว่าจูโซจากในโตเกียวกูลไปแล้วเนาะต้องขอขอบคุณคอมเมนต์มากๆด้วยนะคะสำหรับข้อมูลนะ ในคลิปนี้นะก็มีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่มาจากในโตเกียวกูลเช่นกัน แล้วตู้นี้นะค่อนข้างน่าสุ่มมากๆ จะมีตัวละครระดับ rare 3ตัวนะคะนั่นก็คือโกคูบาคุโกแล้วก็เนซุโกะ epic นะเป็นฮิรัวนะคะ Legendary เป็นเอเรนซึ่งเอเรนเนี่ยสามารถทำไปเป็นร่าง mythic ได้นะคะ โดยที่เป็นลง rate อะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็ตัวใหม่อย่างเจ้าตัว mythic ตัวนี้มาจากในโตเกียวกูนะคะ ซึ่งมีชื่อว่าทาทาระนั่นเองฮะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการดูกันนะคะว่าในคลิปนี้เนี่ยในจำนวน 8,000 กว่าเพชรที่เราไม่ได้ฟาร์มต่อเลยนะคะคุณผู้ชมดูซิว่าในคลิปนี้เนี่ยจะสามารถสุ่มได้หรือเปล่านะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะในคลิปนี้นะคะโอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปดูกันก็ก่อนอื่นเนาะช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord เนาะทุกคนสามารถไปกดลิงก์ Discord ที่ทิ้งเอาไว้ที่ใต้ description กับแปะไว้ที่ชุมชน YouTube ได้เลยนะคะคุณผู้ชมสามารถกดลิงก์เข้ามาจอยได้ทั้ง 2 ช่องทางนี้นะ แล้วก็ต้องขออภัยในส่วนของเสียงรถเสียงนกที่อาจจะแทรกเข้ามาในคลิปด้วยละกัน โอเค ก็ถ้าทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะไปดูกันแล้วเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะคะว่า จะมีอะไรที่เราเนี่ยสุ่มได้หรือเปล่านะจะเกลือหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ โอเค ทุกคนก็ตามที่เราได้บอกไปนะคะ ซึ่งคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่เราเนี่ยอัดต่อจากคลิปที่เราลงไอ้เจ้าตัวได้รับจูโซเลย เห็นจากค่า lucky ก็ได้นะคะ แล้วก็เพชรยังเหมือนเดิมเพราะว่าตู้นี้เนี่ยมันมาพอดีเนาะก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนมาดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะสามารถสุ่มได้หรือเปล่า ถ้าได้เอเลนแล้วได้หลายตัวเนี่ยอันนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ หรือไม่ก็ขอให้ได้เจ้าตัวทัทระเหอะ 0.312% ยังมีค่า lucky เนี่ยเป็นตัวช่วยอยู่นะคะ โอเค แล้วไอหัว อ่ะ ผมทาทาระจะอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชม เมื่อกี้มันน่าจะบั๊กเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจำนวน 8,000 กว่าเพชรเนี่ย เราจะสามารถสุ่มได้หรือเปล่านะคะ ไปประเดิมในส่วนของ 500 เพชรแรกกันเลยดีกว่า โอเค ประเดิมมาเป็นเนซุโกะนะคะ ตามมาด้วยบาคุโกเลย เนซุโกะอีกหนึ่งตัว epic เป็นคิรัวนะคะ อ่ะ โกคู โกคูอีกหนึ่งตัวอะฮะ บาคุโกอีกหนึ่งนะคะคุณผู้ชม แล้วก็บาคุโกอีกหนึ่งตัวนั่นเอง โอเคนะ แล้วก็โกคูอีกหนึ่งตัวนะคะคุณผู้ชม ประมาณนี้ โอ้โห เกลือฮะ ตู้นี้คือเกลือจริง เกลือแบบจริงจังมากค่ะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าตัวครั้งที่ 2 นะคะ ไปกันเลยละกัน ชึบ 500 เพชร 2 ครั้งนะคะ ก็ประมาณ 1,000 เพชรแล้วนะอันนี้ บาคุโก บาคุโกอีกหนึ่ง บาคุโกอีกหนึ่งฮะ คิรัวนะคะ คราวนี้ได้มาเป็นคิรัว โกคู บาคุโก เดี๋ยวนะ ทำไมมันรู้สึกเกลือๆแฮะ บาคุโก โกคูอีกหนึ่ง Legendary ยังไม่ออกนะคะ Mythic ก็ยังไม่ออกด้วย ทำยังไงหน้าพวกแกทั้งสองตัวถึงจะออกมานะเนี่ย มาฮะ เอ้ย เมื่อกี้มันน่าจะได้เอเลนแล้วปะ เออ น่าจะได้เอเลนแล้วหรือเปล่าคะเมื่อกี้ เมื่อกี้เราประมาณ 1,500 เพชรได้แล้วนะคะ ในการสุ่มเมื่อกี้เนาะ บาคุโกนะคะ เมื่อกี้ แล้วก็ตามด้วยโกคู โกคูอีกหนึ่งตัวนะคะ Legendary เอเลนมาตัวแรกแล้ว บาคุโกอีกหนึ่งตัว บาคุโกอีกหนึ่งตัวนะคะ โกคู บาคุโก อ่ะ เนซุโกะ บาคุโกอีกหนึ่ง โอเค 1,500 แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยเราเสียไปประมาณ 2,000 เพชร ถึงได้เจ้าตัวจูโซมานะคะ แล้วในคลิปนี้เนี่ยจะได้หรือเปล่า 2,000 เพชร เดี๋ยวเรามาดูความขลังดูซิว่ามันจะยังขลังอยู่หรือเปล่านะคะ 2,000 เพชรเนี่ย อันนี้คือจะ 2,000 เพชรพอดีนะคะ อ่ะ เนซุโกะนะคะ เนซุโกะครั้งที่ 2 คิรัว epic มาแล้วหึง โกคูนะคะ เนซุโกะอยู่นะคะคุณผู้ชม โกคู คิรัวนะคะ ตัวนี้ บาคุโกะที่มาพร้อมกับพลังแฝง Superior 1 เนซุโกะ เนซุโกะ ทำไมมัน ฮะ Star Remnant 1 โอ้โห เอามาทำไมเนี่ย เอ้ย ไม่รู้ว่าเมื่อกี้มันโอกาส rate เปอร์เซ็นต์พอๆกับ 0.312% หรือเปล่า แต่เราไม่ได้ต้องการอะ เออ ถึงมันจะหายากหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่เราอยากสุ่มได้เจ้าตัวทาทาระ โอเค สรุปคือ 2,000 เมื่อกี้คือมันขลังไหม แล้วแต่ทุกคนนะคะ แต่ว่าเราได้ Star Remnant มาที่เป็นระดับ Mythic เหมือนกัน โอเค อ่ะ ไปกันต่อที่ 2,500 เพชรนะคะ คิรัวประเดิมมาเป็น epic เลย ตามด้วยเนซึโกะนะคะ เนซึโกะอีกหนึ่งตัว คิรัวอีกหนึ่งตัวนะคะ เนซึโกะอีกหนึ่งตัว อือฮึ เนซึโกะอีกหนึ่งตัวฮะ ตามด้วยคิรัว เดี๋ยวนะทำไมมีแค่สองตัวนี้เนี่ย ตามด้วยโกคูหนึ่ง บาคุโกะอีกหนึ่ง โกคูอีกหนึ่งฮะ ฮะ เดี๋ยว What the fuck is this เดี๋ยวนะ เอาจริงอะโอ้โห Star Remnant ห้าอัน เอามาทำไมเนี่ย โอ้โห คุณผู้ชม Mythic สองอันติดแล้วนะ ที่เป็น Star Remnant ที่ไม่ใช่เจ้าตัวเนี้ย โห คุณผู้ชมเอามาทำไมไม่รู้ อันนี้คือเสียไปประมาณเท่าไหร่แล้ว 2,500ใช่ไหม ประมาณ 2,500 แล้วเนาะ โอ้โห ได้ Mythic มาสองอันแต่เป็น Star Remnant นะคะ งั้นไปกันต่อที่ 3,000 เพชร เนซึโกะ shiny เอ้ย เนซึโกะ shiny นะคะ ตัวนี้ตามด้วยเนซึโกะแบบปกติ เนซึโกะสามตัวติด Legendary เอเลนมาหนึ่งตัวนะคะ บาคุโกะอีกหนึ่ง โกคูอีกหนึ่งตัว epic เป็นคิรัวนะคะ โกคูหนึ่ง บาคุโกะหนึ่ง อ่ะฮะ เหมือนจะเกลือแล้วฮะ เหมือนจะเกลือแล้ว อันนี้คือเสีย 3,000 เพชรแล้วนะ ต่อไปจะเป็น 3,500 เพชรแล้วนะคะ ยังไม่ออกเลยนะ ออกแต่ Star Remnant เอามาทำไมเนี่ยฮะ โอ้โห เอาไปซื้อที่ร้านบลูมาก็ได้นะเอาจริงๆ ไม่ต้องออกมาหรอก ออกแค่เจ้าตัวทาทาระก็พอ มาฮะ 3,500 เพชรแล้วนะครั้งนี้ จะออกไหม มาดูกัน โกคูนะคะ ตามด้วยบาคุโก ถ้าภาพมัน lag ยังไงขออภัยทุกคนด้วยเนาะเพราะว่าคอมเราค่อนข้างจะกากนะคะ บาคุโกอีกหนึ่ง โกคูอีกหนึ่ง อือฮึ บาคุโก บาคุโกนะคะ epic เป็นคิรัว แล้วทำไมภาพมัน lag ขนาดนี้เนี่ย บาคุโกนะคะ บาคุโกอีกหนึ่ง โอ้โห โอ้โห เกลือจริง เดี๋ยวฮะ ทนความเกลือไม่ไหว เดี๋ยวขอขายตัวละครก่อน โอเคทุกคนขายไปก่อน ได้เงินมา 4,950 โกนะคะ ดูสิ ตอนนี้เหลือ 4,000 กว่าเพชรแล้วนะคะคุณผู้ชมประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย 3,500 ใช่ไหมเมื่อกี้ ต่อไปจะเป็นเข้าสู่ช่วง 4,000 เพชรแล้วนะคะ ประเดิมมาเป็นบาคุโกเลย ตามด้วยโกคูนะคะคุณผู้ชม บาคุโกอีกหนึ่งตัว epic เป็นคิรัวนะคะ เนซึโกะอีกหนึ่ง เนซึโกะอีกหนึ่งตัว คิรัวอีกหนึ่งตัวนะคะ เออ บาคุโกอีกหนึ่งเอาเข้าไปอะ บาคุโก บาคุโกที่มีพลังแฝง cooling นะคะ ก็ยังไม่ออกนะคะทาทาระตัวนี้ออกยากมากแฮะ ออกยากจริง 4,000 เพชรแล้วยังไม่ออกนะคะ รู้สึกเกลือแล้วเนี่ย เริ่มรู้สึกเกลือแล้วนะคะ โอเค มาฮะ เข้าสู่ช่วง 4,500 เพชรใช่ไหมอ่ะ อันนี้เข้าสู่ช่วง 4,500 เพชรแล้วนะที่เราเสียไป โอ้โห แล้วทำไมมันแหลกขนาดนี้นะ ขออภัยทุกคนด้วยนะ ถ้าภาพมันเลื่อนเดี๋ยวอาจจะตัดไปหลายช่วงอยู่เหมือนกันเนาะ โอเค บาคุโกะนะคะ ตามด้วยเนซึโกะ คิรัวอีกหนึ่ง บาคุโกะอีกหนึ่งนะคะ อ่าฮะ อ่าฮะ รีบทำเลยดีกว่า เออ โกคูที่มีพลังแฝง cooling นะคะ ยังไม่ออก ยังไม่ออกนะคะ 4,500 เพชรยังไม่ออก เข้าสู่ช่วง 5,000 เพชรแบบรวดเร็วกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชม โอเค อ่ะ เนซึโกะ โกคูนะคะ โกคูอีกหนึ่ง เนซึโกะแบบ shiny epic คิรัวมาฮะ บาคุโก อ่ะ คิรัว คิรัวสองตัวติด โอ้โห เอามาทำไมอ่ะ เอา Star Remnant มาให้ทำไมเนี่ย ประเด็นอะคือ โอ้โห ไม่คิดว่า สำหรับคุณผู้ชมคิดว่ายังไงคะ กับการสุ่มแล้วได้ Star Remnant มาตั้ง 3 อันติดแล้วนะคะ เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย เกินไปเปล่า ถ้าทั้ง 8,000 เพชรนี่ไม่ได้นี่คือแบบชีวิตเศร้าเลยนะ epic 2 ตัว Legendary เป็นเอเลนมาแล้วหนึ่งฮะ แหลกด้วย อะไรยังไงด้วย epic คิรัว epic คิรัวอีกหนึ่ง เออ หือ เฮ้ย ทำไมคิรัวมันออกมาติดๆเลยนะฮะ โกคู โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ พักช่วงก่อน เราเสียไปประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย ประมาณ 6,000 ปะ 5,500 เพชรสิใช่ไหม ประมาณ 5,500 เพชรแล้วนะคะ ที่เราเสียไป จะเข้าสู่ช่วง 6,000 เพชรแล้วนะคะ ยังไม่ออกเลยนะ ไอ้เจ้าตัวทาทาระนะ เออ โอเค ไหนดูซิ อีกประมาณ 6,000 เพชรจะออกมาหรือยัง บาคุโกฮะ epic คิรัว epic คิรัวอีกหนึ่ง Legendary เอเลนออกมาฮะ โกคู อือฮึ เอาเข้าไปอะ ยังไม่ออกนะคะ 6,000 เพชร จะเข้าสู่ช่วง 6,500 เพชรแล้วนะคะ เออ และคือเพชรมันไม่ได้หาง่ายๆเลยนะสำหรับเราคนที่ไม่มีเวลาด้วยนะคะคุณผู้ชม โอเค มา แต่อย่างน้อยก็คือได้ Star Remnant เอาไปสุ่มเทรดใช่ไหม ก็โอเคมั้ง คิรัวมา 2 ตัวติดนะคะ ตามด้วยบาคุโกอีกหนึ่ง โกคู อือฮึ โกคูอีก บาคุโกมาในพลังแฝง Adept นะคะ เออ ชีวิต อะไรของมันเนี่ย จะเอามาทำไมอ่ะ Star Remnant น่ะ คือแบบว่า กี่อันแล้วคะคุณผู้ชมที่เราได้มาเดี๋ยวนะ จากตอนแรกที่เรามีประมาณ 3 อันใช่ไหม 3 หรือ 4 อัน น่าจะ 4 อันป่ะคุณผู้ชม 4 อันหรือ 3 อันนั่นแหละ แต่ได้มาเพิ่มคือประมาณ 4-5 อันแล้วนะคะ Star Remnant ยังไม่ออกในส่วนของเจ้าตัวทาทาระเลยคุณผู้ชม อันนี้จะเข้าสู่ช่วงประมาณเท่าไหร่แล้วอะ 7,000 เพชรหรือเปล่า 6,500 เพชรเหรอ อันนี้น่าจะ 6,500 เพชรมั้งฮะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น 7,000 อันนี้คือเข้าสู่ช่วง 7,000 เพชรแล้วนะคะ อ่ะ เรารีบ skip ไปเลยดีกว่า อ่ะ Epic คิรัว อ่ะเนซึโกะโกคู อือฮึ Legendary เอเรนมานะคะ Epic คิรัว เกลืออยู่ฮะ ยังเกลืออยู่นะ ยังไม่ออกมานะคะคุณผู้ชมคิดดูแล้วกัน โอ้โห collection is full เดี๋ยวขายแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชม โอเคทุกคนมาขายเสร็จแล้วเราจะสามารถสุ่มได้อีกแค่ 2 ครั้งนะคะ แถมไอ้เจ้าตัวค่า Lucky Potion มันไม่มีแล้วด้วยนะคุณผู้ชมคิดดู อ่ะ ดูซิคราวนี้มันจะออกมาไหมโกคู โกคูนะคะ Epic คิรัวมา บาคุโก โกคู อ่ะ อือฮึ อือฮึ เออเหอ เกลือเน้นๆนะคะคราวนี้ โอเค มาดูกันนะคะ ในครั้งสุดท้ายเนี่ย จะสุ่มได้หรือเปล่าทาทาระ 8,000 กว่าเพชรคือ ไม่มีวี่แววที่จะได้เลยค่ะคุณผู้ชม อือฮึ ดู อ่ะ อ่ะ แหลกแบบ แหลกมาก โอ้โห เกลือนะคะ สรุป เกลือแบบไร้ที่ติ คือเกลือมากนะคะ โอ้โห 8,000 กว่าเพชรไม่ได้อะคุณผู้ชมคิดดู เดี๋ยวนะ เอ้ย มีตั๋ว มานี่ก่อน เอาจริงๆอะควรสุ่มได้นะคะ แต่ว่า Star Remnant มันออกมาเยอะเกินไป ออกมาทำไมตั้งเยอะแยะเนี่ย โห ไม่คุ้มเลย เดี๋ยวสุ่มอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะคุณผู้ชม เออ เนซึโกะระดับ rare มา โอเค ไหนดูซิเราสามารถทำ quest อะไรได้บ้างในตอนนี้ เราขาดเพชรอยู่นะคะคุณผู้ชมเนาะ คิดว่าถ้าสุ่มแบบ 392 ครั้งเนี่ย ยังไงก็ไม่น่าคุ้มอะ ยังไงก็ไม่น่าคุ้มแน่นอนฮะ โอเค เดี๋ยวขอลอง สุ่มแบบ 50 ไหม เออ สุ่มสักแบบ 50 <laughs> แบบไม่มีความหมายแล้วตอนเนี้ย คือแบบไม่รู้ว่าแบบจะทำอะไรแล้วอะคุณผู้ชม ใช้เพชรไปให้มาหมดเลยละกัน เดี๋ยวก็ค่อยฟาร์มเพิ่มนะคะ ขนาด 8,000 เพชรเนี่ยยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมคิดดู ไอ้เจ้าตัวทาทาระมันสุ่มยากจริง แต่ว่าไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะคะตัวนี้ เนซึโกะ rare เป็นพลังแฝง Adept นะคะ อ่ะ โอเค ได้มาเป็นบาคุโกอีก 1 ตัวเนาะ แล้วก็อีก 3 ครั้งนะคะ 3 ครั้ง โกคูอีก 1 ตัวนะคะ ประเดิมต่อ บาคุโก แล้วก็มาสุ่มครั้งสุดท้ายกันดีกว่า อันนี้คือแบบยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วเอาจริง โอเค โอเค เกลือฮะ เกลือแบบเกลือมาก เหมือนดวงเรามันหมดไปแล้วนะคะ จากเมื่อตอนแรกเลยที่สุ่มหาเจ้าตัวเนี้ย เออ ดวงมันหมดไปแล้วนะคะคุณผู้ชม โอ้โห จบเลย แต่ว่าตัวทาทาระเนี่ยมันดีหรือเปล่า อันนี้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ใครรู้ก็บอกได้นะคะ แต่อย่างน้อยนะ คลิปนี้อย่างน้อยก็ยังดีที่มันมีเอเลนด้วยไง อย่างน้อยก็ถือว่าเราก็ไม่ได้เกลืออะไรมากเนาะ อย่างน้อยก็ได้เอเลนมา 5 ตัว น่าจะสามารถทำเป็นเอเรนร่างอีกร่างหนึ่งได้ที่เป็นระดับ mythic ก็สำหรับเราถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคแล้ว แต่ขาดอย่างเดียวถ้าได้ตัวนี้คือจะเป็นอะไรที่ perfect มากนะคะ แล้วดูสิ่งที่เราได้ดิ Star Remnant 4-5 อันในครั้งเดียวนะคะ คิดว่าเราจะเอาตัวไหนไปสุ่มพลังดี จูโซไหม เออ จูโซเห็นว่าน่าจะโหดนะคะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน มาคุยกับตัวนี้นะคะ วิช วิสนะคะ วิส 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 ไหนดูซิว่าเราจะได้พลังแฝงอะไร ถ้าได้พลังแฝงแบบพวกนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ Pick unit จูโซ มาฮะ มี Star Remnant 7 อันเลยนะคะ เรามาทำการ reroll กันเลยดีกว่าว่าเราไหนจะได้พลังแฝงอะไรมา สาม สอง หนึ่ง ไปฮะ เฮ้ย sniper เหรอ ระดับกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เอา sniper 2.5% เฮ้ย โอเคอยู่นะ sniper พลังแฝงอันนี้มันโอเคไหมอะไหนดูซิ จูโซ เฮ้ย มีระยะที่กว้างกว่าเดิมเหรอ คือถ้าจูโซมันตีกว้างอยู่แล้วเนี่ย แล้วคือมันมีพลังแฝง sniper อีก มันก็จะยิ่งระยะกว้างขึ้นใช่ไหมคะ เฮ้ย โอเคอยู่นะ เฮ้ย ถือว่าใช้ได้ค่ะคุณผู้ชม แต่สำหรับคุณผู้ชมคิดว่าเราเกลือไหมในคลิปนี้ลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้แล้วกันนะคะ คิดว่าเราเกลือหรือว่าเรายังไงลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ดูสำหรับเราคิดว่าค่อนข้างเกลือนะคะ เอ้ยไม่ใช่สิ คิดว่าค่อนข้างที่ไม่ค่อยจะเกลือนะคะ เพราะว่าได้ตัวเอเลนมาอย่างน้อยก็เอาไปลง raid ไปทำเป็นอีกตัวหนึ่งได้ เออ ถึงจะไม่ได้เจ้าตัวทาทาระก็เถอะเนาะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันอีกทีละกันนะคะ ว่าในคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็เดี๋ยวอาจจะไปทำการรีบฟาร์มเพชรมาเพิ่ม อย่างน้อยคือ มันน่าจะไม่พอนะคะ เพชรจำนวน 8,000 เพชร อันนี้ก็พอเข้าใจอยู่ ถ้าประมาณ 20,000 เพชรเนี่ย อันนี้คือแบบชัวร์ๆแน่นอนอะกำลังจะคิดอยู่ว่าอาจจะฟาร์มให้ถึง 20,000 เพชร แล้วค่อยกลับมาเจอกันอีกทีในช่วงการสุ่มนะคะ โอเคสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม